พาหุงสหัส
สมภินิมมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโค รสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสาภราติงโครัมปนารวกมากมทัทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทรังอิวคาภินิยาจินจายทุทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเทระภุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิภุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิชุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาตคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมัยยนโรสปัญโย